เอาล่ะ ต้องถามก่อนเลย เรื่องแรกคือนารีริษยา ใครคะคุณ
อ้าวยกมือ
อานารีริษยา
ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ
ผู้จัดคือพี่ไก่วรายุทธคุณแม่ไปไหนคุณแม่
คุณแม่ไม่มาครับติดงาน
คุณแม่ไม่มาเอางั้นขอรบกวนขอไมค์ให้น้อง
ภานุกลมแก้วนะครับรับบทเป็นนภัสครับจากเรื่องนารีริษยาครับ
อ่ะเถอะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบนณัฐธิดาตรีชยะนะคะ รับบทเป็นสายป่านค่ะ สวัสดีค่ะ พิมพิมลภัสจันสุราค่ะ รับบทเป็นปอแก้วค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ มาร์คคณสนันท์ครับ รับบทเป็นภูดิตครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมโอมคณินสแตนลีย์ครับ รับบทเป็นนรินทร์ครับ
โอเค เอาคุณต้องเล่าละคุณต้องเล่าละเรื่องเราไง เอาย่อๆนะย่อๆนารีริษยาคือยังไง เอาคนที่เล่าเรื่องดีที่สุดอะรู้เรื่องอะเออบอลมา
อ่า เอาบอลก็ได้ครับ คือจริงๆมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวครับที่มีปัญหาตั้งแต่รุ่นพ่อ
เออ เออ
แล้วก็กลายมาเป็นรุ่นลูกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เพราะว่าจากความเกลียดชังการเข้าใจผิดกันรักลูกไม่เท่ากันครับก็เลยมีปัญหากันขึ้นมา
เออ เออ แซบมาแซบมา
จากชื่อแล้วแซ่บแน่นอนครับ
นารีริษยา
ครับ
จะเป็นนารีพิฆาตไหม
<laughs> อันนี้ไม่รู้ครับต้องให้น้องๆผู้หญิงพูดมากแน่นอน
เออเออ เออ นารีเป็นไง นารีจะพิฆาตไหม
ค่ะ ก็อยากจะฝากติดตามละครเรื่องนารีริษยานะคะ ก็พวกเราก็ตั้งใจทำผลงานกันเต็มที่มากๆค่ะ แล้วก็รวมถึงทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนค่ะ ทุกคนก็ทุ่มเทกับงานมากๆค่ะ
โอเค เรื่องแรก นารีริษยา
ช็อปซิลพารวย ลุ้นโชค สาม คุ้ม ลุ้นขับแอทราชทอง ใช้ซิลฟรีตลอดปี แจกจริงรวมกว่า เก้าแสน บาท กดดอกจัน สี่เจ็ดแปด ดอกจัน ตามด้วยรหัส แปด หลัก กดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้